อันนี้นะคะเป็นกรีกโยเกิร์ตที่เรากรองโดยใช้ผ้าขาวบางนะคะ แต่ว่าใช้ชั้นเดียวก็จะมีความแบบ creamy อย่างนี้ทุกคน แช่ไว้1คืน กรองไว้1คืนนะคะ อันนี้เราว่าเราก็เอามากินได้แล้วนะ หรือว่าถ้าเกิดใครอยากให้มันแบบ creamy มากกว่านี้นะคะ ก็สามารถทิ้งไว้อีก1คืนนะคะ ก็คือจริงๆแล้วสามารถกรองไว้ประมาณ 2-3 วันได้ แต่ว่าเราว่าอันนี้มันโอเคแล้วนะ เราว่ามันแบบ มีความแบบเป็นอย่างเงี้ย แล้วก็ แล้วก็เปรี้ยวไม่เยอะ อร่อย เราก็เดี๋ยวเราจะเอามาใส่กระปุกนะคะ นี่นะคะ ใส่กระปุกมาก็จะเป็นแบบนี้ เนื้อแน่นๆ เวลาจะกินก็แบ่งออกมานะคะ สวยมากเลย เป็นโยเกิร์ตที่เราทำเอง แล้วก็มากรองเป็นกรีกโยเกิร์ตอีกทีนะคะทุกคน